สวัสดีครับกลับมาพบกับ catch five ไอ ที ครับ วันนี้ผมก็ไปทีแมนนะครับ จะมาแนะนำวิธีการแก้ปัญหาในส่วนของเมนู Start ที่ขึ้นแบบนี้นะครับ ก็มีน้องคนหนึงครับก็เจอปัญหาว่าเมนู Start เขาเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ แล้วทำให้มันขึ้นแบบนี้เขางงมากเลยเวลาการติดตั้งหรือการใช้งานเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมถูกไหมฮะหลายคนอาจจะคุ้นเคยหน้าจอแบบนี้คือในส่วนของเมนูที่เป็นแท็บเล็ตนะครับแต่ถ้าเป็น พี ซี หรือคอมพิวเตอร์เนี่ยจะไม่ใช่นะครับหน้าจอแบบนี้ถ้าเกิดสมมติเรากดมาที่ปกติทั่วไปก็จะเป็นแบบนี้ถูกไหมฮะแต่เวลาเรากด Start เนี่ยมันไม่เป็นเมนูที่เป็นส่วน Start แล้วทำให้เราเข้าไป Setting หาโปรแกรมเนี่ยยากขึ้น บางคนบอกว่าเฮ้ยมันอยู่ที่เมนูแท็บเล็ตหรือเปล่ากดไปด้านขวานะครับแล้วก็จะมีแท็บเล็ตแต่เผอิญว่าถ้าเป็น Desktop พี ซี เนี่ย Windows มันจะ detect แล้วว่าเป็น Desktop มันจะไม่ใช่แท็บเล็ตถ้าใครที่เป็นโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์นะครับที่เป็นแท็บเล็ตเนี่ยกดตรงนี้จะหาย หรือมันเป็นฟังก์ชันนี้ครับที่เราต้องแก้ไขครับกดเข้าไปที่ Start ครับเริ่มเลยนะฮะกดมาที่ในส่วนของ Setting ครับกด Personalize ครับตรงนี้นะครับมุมนี้นะฮะแล้วกดมาที่ Start ครับ มันอยู่ตรงนี้ครับ User Start Full Screen คือมันอาจจะไปเปิดไว้ตรงนี้ฮะ ให้กด Off ครับ จากนั้นกลับมาดูครับ เหมือนเดิมนะฮะ แก้ไขได้เลยครับ ตอนนี้คุณสามารถเอามาแก้ไขได้ ถ้าเกิดใครเจอปัญหาแบบเขานะครับ ว่าเมนูเนี่ยเกิดหน้าตาเนี่ยมันกลับไปเป็นเมนูตัวใหญ่ๆนะครับ กด Start กดหาตัวโปรแกรมเหมือนเดิมไม่ได้ เหมือนที่เราคุ้นเคยเนี่ย มันมาจากตรงนี้แหละครับ ในส่วนของการตั้งค่า เอาละครับ เชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับน้องๆที่เจอปัญหาแบบนี้นะครับ ที่เป็นเมนู Start เนี่ยมันเปลี่ยนไปนะครับ ใหญ่ขึ้นทำให้ใช้งานไม่สะดวกนะครับ ใช้วิธีนี้การแก้ไขปัญหาครับ ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้นะครับ คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ และถ้าเกิดชื่นชอบในเรื่องของเทคนิค ไอ ที ดีๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง catch five ไอ ที ของเราด้วยนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ catch five ไอ ที ครับ